ตกใจมาก ผึ้งตัวใหญ่มาก เปิดห้องพระมาจะมาสวดมนต์ แปลว่าอะไรนี่ กระจกก็ปิด ตอนนี้เปิดให้มันบินออกไป งงมาก เกิดจากอะไร มันคืออะไรนี่ อืม โอ้โห ผึ้ง จะทำรังเหรอ เฮ้ย ตัวใหญ่มากเลยอะ เข้ามาได้ยังไงอะ หน้าต่างก็ปิด ใครรู้ช่วยบอกทีค่ะ ตอนนี้เปิดหน้าต่างให้เขาบินออก แต่คืองงมาก ว่าเข้ามาได้ยังไง นี่คือชั้นสาม ขอเปิดไฟ ให้สว่าง โอ้ ผู้รู้รบกวนขอผู้รู้แนะนำหน่อยนะคะ เดินเข้ามาในห้องพระ จะสวดมนต์ พอมาเห็นพื้น โอ้ ผึ้งตัวนี้ตายแล้ว ดูสิคะ ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะคะเนี่ย ตัวใหญ่มาก โอ้ ขออนุญาตนะคะ แล้วก็มีผึ้ง มา ตายตรงนี้อีก หนึ่งตัว ตัวใหญ่เช่นกัน โอ้ แปลว่าอะไรคะเนี่ย รบกวนผู้รู้ด้วยค่ะ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นสีส้มๆนะคะ นะคะ โอ้โห หน้าต่างนี่เกาะเต็มไปหมดเลย ตอนนี้เลยต้องเปิดหน้าต่างให้เขาบินออก แต่เขาทำรังได้ยังไงคะ งงมาก เพราะเราปิดหน้าต่าง ปิดประตู